สวัสดีค่ะ วันนี้บุกป่าเพื่อตามหาเห็ดโมเรล มาเจอสามอย่างในวันเดียวในคลิปนี้ในวันนี้ค่ะ คือ ที่น้องๆเรียกว่ากระเทียมป่า เห็นไหมคะ มันจะเป็นสีเขียว แล้วก็ที่บ้านเมืองนี้เรียกว่าลีคป่า มันจะเป็นสีแดง แต่กลิ่นของใบจะคล้ายกัน ที่เคยกินนั้นจะกินใบสีแดงค่ะ เพื่อนเก็บมาฝาก ตอนนั้นเพื่อนเก็บมาฝาก ไม่รู้ว่าใบกินได้ค่ะ ก็เลยลอง ลองเจียวใส่ไข่ มันอร่อย คราวนี้ลองทำต้มจืด มันก็อร่อย ก็เลยบอกเพื่อนว่าใบมันกินได้นะ ฮะ เนี่ย ของที่นี่ เนี่ยค่ะ จะเป็นสีแดง เสียดายไม่ได้เอา ไม่เอาที่ขุดมา โอ้ดีใจ น้องกินหญ้าเหรอลูก น้องกินหญ้าเหรอ นี่ แต่ที่อยากจะเจอคือ โมเรลค่ะ นี่ไงหัวเขา โอ้อันนี้ถอนหัวได้ แต่ถ้าไม่รีบมาถอนนะ อีกหน่อยถ้ามีดอกแล้วหัวจะฝ่อ โอ้ อันนี้ถอนหัวได้ ไหน ไหนลอง ลองอันนี้สิ ลองอันนี้สิ โอ้โห มีไส้เดือน ลองสิ ไม่ได้ เอ้ย อันนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ เนี่ย ลองอันนี้สิ ที่นี่เขาไม่กินใบค่ะ แต่ว่าใบมีขายในตลาด ตลาดฝรั่งข้างอพาร์ตเมนต์ ขายแพงด้วยนะ อ๋อ โอ้หัวใหญ่ด้วย ทำไงจะถอนได้เนี่ย นั่นนะคะ หัวก็เริ่มเลย น้องมองอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ เนี่ยค่ะ ลองหัวนี้ ลองหัวนี้สิ เผื่อ เผื่อถอนขึ้น ไม่ขึ้นค่ะ อยากกินหัวมากกว่า โอ้ย อันนี้เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม หัวนี้สิ อุ้ย ได้ อืม ถอนหัวได้ด้วย อืม โอ้ อันนี้ขาด นี่ขาด นี่ก็ขาดค่ะ นี่ ได้แล้ว อุ้ย นี่ อืม เพิ่งเจอกลุ่มนี้เท่านั้นนะคะ สีแดง เจอแต่ตรงนี้เป็นสีเขียว นี่เป็นกลุ่ม โอ้ นี่ นี่ ได้แล้ว อุ้ย ได้ของอร่อยแล้ว นี่ค่ะ นี่ <laughs> ตรงนี้ ค่ะ ไม่ได้ ลองอันนี้สิ น่าจะได้ หัวใหญ่ เนี่ยค่ะ หัว เออ นี่ นี่ค่ะ นั่น อยากได้อันเนี้ย มันมีรากไม้ขวาง เอ้ย โอ้โห โห หัวใหญ่ อ๋อ ดีนะที่ไม่มียุง เนี่ยค่ะ กลุ่มใหญ่ โห โห เอ้ย นี่ เอาไปให้หมด นั่น โอ้ มือเลอะเลย โอ้ เดิน นี่ตรงนี้อีกค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ลองถอนสิ ขาดแล้วถุงมือ ล็อกประตูแล้วค่ะ แล้วสวมถุงเท้าแล้ว พอนึกออก อุ้ย ลืมถุงมือ ดีนะที่เอาสำรองใส่กระเป๋ามา ฮะ นี่ เนี่ยค่ะ ขอให้เจอสีแดงอีกเมื่อกี้ สีเขียวไม่ได้ลองถอนค่ะ นี่ค่ะ นี่ไง นี่ หัวสวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ ฮะ เดินหาสีแดงอีกสิ แต่รู้ว่าอันนี้กินไม่ได้ค่ะ มันเป็นขน โอ้ ดูลักษณะป่าเขาสิ น่าเดินมากเลย อยู่ไหนเนาะ นี่รอยอะไร เนี่ยค่ะ ยังมองไม่เห็น ลานที่ ที่มี มีลีคป่า อยากถอนเอาหัวอีกค่ะ ที่เจอสีเขียวเมื่อกี้ก็ ก็ลานกว้างเหมือนกันนะคะ ถ้าเดินเดินมา เห็นเมอเรลอยู่คง จะก้มลงกราบเลยจริงๆค่ะ ที่เขาเดินเก็บกันมันก็เป็นพื้นป่าแบบนี้แหละ โมเรลอ่ะ เอ๊ะ ทำไมตรงนี้ไม่ ไม่มีแล้วค่ะ ไม่เห็นแล้ว อ้าว มีเป็นกลุ่มอยู่แค่นั้น เออ อาจจะมีอยู่อีกตรงนั้นค่ะ พ้น พ้นป่าละเมาะตรงนี้ นี่เป็น เป็นทางกวางนะคะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยกวาง กวางเดิน ขออย่ามีเห็บเลย ตั้งแต่ได้รับเชื้อ Lyme disease กลัวมาก กลัวจริงๆ รอยกวาง เอ๊ะ ทำไมได้กลิ่นนั้น แต่ไม่บอกว่ากลิ่นอะไร อืม ทำไมได้กลิ่นนั้นเนี่ย รอย เอ๊ะ รอยคนเดินก็ไม่มี ทำไมมันได้กลิ่นนั้น ว้าย ไม่น่าเชื่อนะคะ อุ๊ย ตรงนู้นเป็นบ้านคน ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้ ว้าย ปีก ปีก น้องๆอย่าลงนะ อย่าลง อย่าลงไปนะ นี่นะคะ เดี๋ยวก่อน นี่ต้นอะไร ไม่แน่ใจว่าโอ๊กหรือเปล่า ถ้าเป็นโอ๊กนะคะ ตรงนี้น่ามองหา Hen of the Wood น้อง อย่าลงไป เฮ้ย เดี๋ยวสิ อะไรอยู่โคนต้นนั้นน่ะ เป็นซากเฮนเก่าหรือเปล่า ไม่รู้ค่ะ น้องอย่าลงไปนะ ถ้าหล่นลงไปนะ ไม่มีใครช่วยนะ จะบอกให้นะ ท่านเจ้าป่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าขา ขอให้ลูกช้าง เจอโมเรลด้วยเถอะค่ะ ดอกเดียวก็ยังดีค่ะ ไม่มีแล้ว นี่ คงต้องเดินขึ้นไปอีกด้านนู้น แต่ตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปแล้วค่ะ ถ้าแบบนั้นนะ ไม่มีหรอกค่ะ ไม่น่าเชื่อนะ ไม่เจอโมเรลเลยสักดอกหนึ่ง อยากเห็นมาก อยากเจอมากๆเลย เจอแต่ เจอแต่กวางถ่ายไว้กับกระต่าย ทีเขาเจอ เจอทีสามสิบสี่สิบดอกค่ะ เขาหักค่ะ เขาไม่ตัดด้วยนะคะ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นกลิ่นที่บอกค่ะ มันไม่มีรอยคนเดินนะ ทำไมมันได้กลิ่นนั้นน่ะ อ้าว ไม่ได้เดินทางนี้นี่ น้องมา ผิดทางแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ตั้งใจจะพาเดินดูผักอีก ไม่มีแล้วค่ะ มีอยู่จุดนั้น จะเดินไปทางซ้าย ขึ้นเขาไปทางซ้ายค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปดู watercress ในสปริง แต่ไม่เยอะนะคะ watercress ตรงนั้น จากนั้นก็จะข้ามไปดูอีกป่าหนึ่ง มันเป็นต้นสนเยอะ เผื่อเจอเห็ดโมเรล ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ